เช้ามืดในวันอากาศดีของฤดูใบไม้ผลิที่กรุงวอชิงตัน หลายคนใจตรงกันหยิบอุปกรณ์ถ่ายภาพ มุ่งหน้ามาจับจองพื้นที่รอบๆสระไทดัลเบซิน สัมผัสอากาศสดชื่นยามเช้า รอคอยการเริ่มต้นของวัน ที่มีความพิเศษมากกว่าช่วงอื่นในรอบปี แสงสวยยามเช้าและความงามของดอกซากุระที่อยู่ในช่วงบานสะพรั่ง คือความพิเศษสุดที่มีให้สัมผัสเพียงไม่กี่วันเท่านั้นในรอบปี ครับคนรักการถ่ายภาพจำนวนไม่น้อยนะครับ ยอมลงทุนตื่นตั้งแต่เช้ามืดเดินทางมาเก็บภาพแสงแรกของวันที่รอบบริเวณ Tidal Basin กลางกรุงวอชิงตันแห่งนี้นะครับ ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงงดงามเป็นพิเศษ เพราะดอกซากุระกำลังบานเต็มที่ครับ นี่คือช่วงเวลาที่หลายคนบอกว่างดงามที่สุด และดีที่สุดในรอบปีที่กรุงวอชิงตัน กับการได้มาอยู่ท่ามกลางความสดชื่นของดอกซากุระที่อวดโฉมสีชมพูไปทั่วนครหลวงแห่งสหรัฐ
This is the place where everyone wants to come in the spring. I got here at about 5:45 this morning to beat the crowds. <laughs> And this is the third day I've come. I started coming on Saturday and I came on Monday, and the cherry blossoms still hadn't come out. We had a very cold March. Finally today they're out. <laughs> One of the things that you find is that anybody with a camera who's serious about their photography comes here at cherry blossom time to make sure they get just the right picture at just the right moment. So the summers are too hot, the winters are kind of damp, but spring is just perfect. It's just the most beautiful time of year to be in Washington.
ดอกซากุระหรือดอกเชอรี่ที่บานช้ากว่าปกติในปีนี้ ไม่ได้ทำให้บรรยากาศการจัดงานเทศกาล Cherry Blossom ลดความน่าสนใจลงไป เพราะมีกิจกรรมกลางแจ้งที่หลากหลาย เพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดหลายสัปดาห์ของการจัดงาน เวทีการแสดงที่ลานกิจกรรมเทศกาล Cherry Blossom ปีนี้ มีวงดนตรีสกายลาแอนตี้ กลุ่มนักดนตรีชาวไทยในแถบกรุงวอชิงตัน ที่ได้รับโอกาสขึ้นแสดงความสามารถทางดนตรีในงานเทศกาลประจำปีของกรุงวอชิงตันเป็นครั้งแรก หลังจากที่พวกเขารอโอกาสที่จะมีส่วนร่วมในงานนี้มากว่า 3 ปี
Cherry Blossom ที่เป็นงานประจำปีที่ใหญ่สุดของวอชิงตันดีซีนะครับก็เป็นดอกคล้ายๆกับฤดูดอกซากุระบานที่ญี่ปุ่น แต่ว่า เรามาปลูกไว้ที่ริมสระนะครับชื่อว่า Tidal Basin นะครับในวอชิงตันดีซีนะครับกว่าจะได้มานี่ก็ใช้เวลา 3 ปีในการขอแอปพลิเคชัน แล้วก็กว่าเขาจะ approve ดู potential ของวงเราแล้วก็ให้วงเรามาเล่นได้นะครับ
ผมคิดว่าการเล่นดนตรีอะครับมันเป็น universal อะครับ จะต่างภาษาหรือต่างเชื้อชาตินะครับสุดท้ายมาเรา enjoy กับมันเรา happy กับมันแม้กระทั่งแบบชาติอื่นที่เขาเล่นเพลงอะไรกันมาอย่างเงี้ยคนอเมริกันเขาก็ชอบนะครับไม่ใช่ว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คือ แค่มีความสุขกับมันนะครับมีความสุขกับมันได้ทำในสิ่งที่รักแล้วก็สื่อออกไป ให้เขาได้เข้าใจว่าเนี่ยคือตัวตนพวกเราเป็นยังไงเป็นคนไทยคนไทยวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่แบบว่า ไม่ใช่ว่าแค่ชาติใดชาติหนึ่งแต่เราก็ยังมีคนไทยเราอยู่นะที่ยังมีอยู่ที่นี่ที่ยังอยู่ประเทศนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ขณะที่นักท่องเที่ยวจากรัฐเทนเนสซีกลุ่มนี้มาเยือนเมืองหลวงกันแบบทั้งครอบครัว เพื่อสัมผัสความงามของดอกซากุระในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของปี คุณจอห์นโมสลีย์ชาวอเมริกันที่เคยอาศัยอยู่ในเมืองไทยมานานหลายปี เชิญชวนให้ชาวไทยหาโอกาสมาเที่ยวกรุงวอชิงตันในช่วงนี้
ผมคิดว่าคนไทยควรจะมาที่ Cherry Blossom ที่วอชิงตัน ดีซีเพราะว่าเขาจะได้มีโอกาสจะดู คนที่มาที่นี่นั่นเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เขาจะมีโอกาสจะทำที่ผมทำด้วยแบบอันเกี่ยวกับ Martin Luther King อันเกี่ยวกับ Franklin Roosevelt แล้วก็จะไปดูเกี่ยวกับ Jefferson the Jefferson Memorial เพราะว่าสำคัญมาก เขาเป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็เหมือนคนไทยที่ชอบ ประชาธิปไตย ผมจะบอกคนไทยว่า สหรัฐอเมริกาเป็นแบบ รักประเทศไทยมากๆ เพราะว่าคนไทยเป็น พิเศษสำหรับสหรัฐอเมริกา
ดอกซากุระหรือดอกเชอรี่คือสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของสหรัฐและประเทศญี่ปุ่นที่มอบต้นกล้าดอกซากุระให้มาปลูกที่กรุงวอชิงตันเมื่อปีคริสตศักราช 1912 หรือเมื่อกว่า 101 ปีก่อน ขณะที่เทศกาล Cherry Blossom หรือดอกซากุระบานที่กรุงวอชิงตันจะอยู่ในช่วงเบ่งบานและงดงามที่สุดในเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นนะครับ และถือเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ทำให้นครหลวงของสหรัฐอเมริกากลายเป็นนครที่เต็มไปด้วยสีชมพูและสีขาวของดอกไม้จากต้นเชอรี่กว่า 3,000 ต้นที่กระจายอยู่ทั่วไปในกรุงวอชิงตัน พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากกรุงวอชิงตันครับ